มาเตือนสาวๆคุณผู้ชมคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะซึ่งตลอดทางเนี่ยปรากฏว่าไรเดอร์หนุ่มคนนี้เนี่ยแสดงพฤติกรรมที่ลักษณะเชิงชู้สาวชวนไปนู่นไปนี่ลักษณะเหมือนจีบเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยลูกค้าเขาแก้สถานการณ์อย่างไรมาดูกันคุณผู้ชมคะแม่ดีจริงๆนะออกอุบายได้แบบฉลาดมากๆมีสติค่ะถือว่าเป็นการเตือนภัยแล้วกันนะคะเมื่อหญิงคนหนึ่งอายุ
ครับ
21 ปีค่ะมาโพสต์ในกลุ่มหาเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินพัทยาบอกว่าให้ระวังไรเดอร์จากแอปพลิเคชันหนึ่งพยายามชวนคุยในเชิงชู้สาวทั้งยังพาออกนอกเส้นทางด้วยซึ่งผู้เสียหายเปิดใจกับทีมข่าวของเราน้องมายพิชดาค่ะก็บอกว่าเธอเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนที่ทำงานแถวร้านอาหารที่พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีเสร็จประมาณตี 3ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะเธอเองก็เรียกรถมอเตอร์ไซค์นะคะในแอปพลิเคชันที่ใช้ประจำเลยแหละให้มารับตามปกติแต่แปลกที่ไรเดอร์คนนี้พยายามชวนเธอคุยคุยนู่นคุยนี่เยอะแยะไปหมดค่ะตอนแรกก็ถามว่าน้องมีแฟนหรือยังตอนนั้นเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตอบว่าไม่มีผ่านไปสักพักหนึ่งจู่ๆไรเดอร์ก็คว้าแขนของเธอให้ไปกอดเอวเขาเฉยเลยค่ะผู้เสียหายก็ตกใจสิคะรีบชักมือกลับมาก่อนจะรู้สึกหายใจอีก รู้สึกใจหายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยู่ในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยก็คือเรื่องของเรื่องออกนอกเส้นทางนั่นแหละค่ะ
ครับ อ้าว
จากนั้นไรเดอร์พยายามชวนคุยต่อนะถามว่ากินข้าวหรือยังไปกินข้าวด้วยกันไหมแล้วค่อยกลับไป ไปนอนค้างกับพี่ไหมนะชวนนอนค้างด้วย
โอ้
แหม คือถามต่างๆนานาเธอเองบอกว่าโอ้โหมันน่ากลัวรู้สึกน่ากลัวจริงๆฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ
ก็กลัวจนสั่นเลยพี่หนูบอกเขาว่าให้เขาหนูจะขอมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่อยออกไปข้างนอกกัน
อืม
แล้วก็มาถึงห้องหนูก็บอกว่า หนูไม่ไปหนูกลัว
อืม
แล้วมันมีแม่บ้านที่ตึกหนูอ่ะเขาออกมาพอดีค่ะแล้วเขาตะโกนถามว่าเป็นไร
อืม
หนูเลยบอกว่าหนูกลัว
นี่ แม่ไปส่งไม่พอจะชวนไปกินข้าวชวนไปต่อเนาะ
ครับ
เคราะห์ดีค่ะที่แม่บ้านมาเห็นพอดีก็เลย ช่วยหยุดการคุกคามของไรเดอร์หนุ่มคนนี้ได้เบื้องต้นทางผู้เสียหายเขาก็รายงานพฤติกรรมผ่านแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะก็รายงานไปให้ต้นสังกัดรับทราบว่าไรเดอร์หนุ่มคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
ครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับไรเดอร์สาวครับ ไรเดอร์สาวเนี่ยรับออเดอร์เป็นลูกค้าชาวต่างชาติชาวอาหรับครับ จากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อจะไปส่งที่ปลายทาง ระหว่างทางเนี่ยผู้โดยสารเริ่มมีอาการแปลกๆครับ มือเป็นปลาหมึกเลย ลูบคลำไปตามร่างกาย ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุด หนักสุดก็คือพยายามที่จะล้วงเข้าไปภายในกางเกงของเธอครับ ไรเดอร์สาวก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ป้อมตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันทีแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยคิดบอกว่าคือจะเอาเงินไหมเงินเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกอย่างแล้วพยายามถามบอกว่าจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวจะจ่ายให้แต่ผู้เสียหายไม่ยอมครับคือพอเธอเลี้ยวเข้าไปในป้อมตำรวจแบบนี้แสดงว่าแบบสติดีมากๆอยู่ไม่อยู่ขอเลี้ยวเข้าไปก่อนจนสุดท้ายครับชาวต่างชาติคนนี้เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบหนีเดินข้ามถนนไปเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ
ตามกฎหมายเอาให้ถึงที่สุดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราก็เป็นสุภาพสตรีคนหนึ่งที่ขับไรเดอร์
ใช่ค่ะ อยากให้มันแบบคุณจะได้รู้ว่าการที่คุณมาจากประเทศคุณก็ไม่ควรที่จะทำอย่างนี้กับไรเดอร์ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
เรารู้ไหมว่าเขาทำงานที่ไหนอะไรยังไง
ก็เห็นเขาบอกว่าเขามาทำงานในประเทศไทยอะค่ะทำงานน่าจะเป็นแถวสีลม สาธุเออสาทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางตำรวจสน.ลุมพินีก็รับแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะส่งตำรวจเนี่ยติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะต้องบอกว่า2เคสเนี่ยถือว่าสติดีมากน้องผู้หญิงก็ออกอุบายว่าขอไปเปลี่ยนเสื้อเห็นไหมตั้งสติวางแผนอยู่ในหัวแล้วส่วนไรเดอร์สาวคนนี้ก็ฉลาดเห็นไหม
ครับ ครับ
ก็ไปขอความช่วยเหลือในจุดที่แบบว่ามีคนเลี้ยวไปอีกฝั่งเลย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสติสำคัญที่สุดครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ